ก็อยากไปอยากไปไปอยู่แล้วแห่คุณก็ไปแล้วคุณคุณเป็นคุณเป็นอะไรก็พอแล้วถ้าไม่ไปเอาไปถ้าคุณไม่ไปเหรอคุณเพราะว่าคุณทำผิดวันคืออยู่ดีก็มีอะไรมาแสกอยู่ดีก็มาอยู่ในเมงินนี่ไงไม่รู้โง่มากเป็นของขวัญจากทางโมริกานะครับผมให้โมร็อกก้าใช่ไหม ่กนก็คืเอเร,เราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มจากเราจะแจกกันเป็นอันนี้นะเป็นคู่เหรอ